สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจาก พระรามสองค่ะ วันนี้อากาศดี มีแสงแดด แล้วก็มีลม มะพร้าวต้นนี้ก็ดกเนาะ ลูกดก เรา จะไปตลาดกันค่ะทุกคน ไปหาซื้ออะไร มาทำกิน อยากกินผัดผักรวม เมื่อวานฝนตกหนัก วันนี้ไม่เห็นตกเลย ต้นตีนเป็ดทั้งนั้นเลยทุกคน ช่วงออกดอกก็กลิ่นแรงมาก วันแรกเมาแบบเกือบอ้วก พอหลังๆมา เริ่มชินค่ะ หอมเฉย ตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนอนุบาล โรงเรียน กรุงเทพ กรุงเทพพิทยา Number One พวกเราก็จะพักอยู่ที่ Number One นะคะทุกคน Upsten Wash and dry มีอเมซอนด้วย ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถ แล้วก็ ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต สะดวกสบาย ตรงโน้นก็จะเป็นโซน ขายเสื้อผ้า แล้วก็อาหาร บาร์นม อะไรนะพิงน้ำ น้ำจีน
มี่เฉอ
มี่เฉอ <laughs> น้ำมะนาว มี่เฉอ มีห้องน้ำสะดวกสบาย เกาเหลาเลือด ใบตำลึง โจ๊ก ร้านนี้อร่อยทุกคน แนะนำเลยใครมารามสองนัมเบอร์วันเนี่ย อร่อยมาก ต้มเลือดหมูนะน้องพิงเนาะ